มีการกระทางที่ของบักเทศ
เตปูมาเถอะ
พวกแต่ตำบักฮุ่งอ่ะที่ดอกที่ที่
เออดาบแล้ว แล้วเข้าไปมันตัวมันแข็งแล้วตัวใหญ่
ผู้ดังเขามีได้ใช้ได้เงิน
ตรงเที่ยงบ่ได้ใส่
พระท่าน ปูทะเลแต่ผลละมัน
ปู ปูดอง
มันเข้มคักกันเด้ สองสามตัวในการนี่
เฮาตอนเฮาไปทะเลนั่นบ่
อืม
โอ้ มันก็ได้การนะ
เขาดองไว้แต่พุ่นนะแต่ว่าเขายังได้เก็บกินจ้ะ
อืม
ดองน้ำปลาไว้
ตอนน้ำปลา
ดองน้ำปลา
โอ้ย อย่าตกแม่
เออปากกา
อืม
ปลาทางเยอะ
โอ้ได้แล้วซอยพอดีเนาะกินหนาเถอะ
กินทั้งนี้แหละพอดี
เอามาหากินพอดีหากินเปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศหาที่พัก
เดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้แต่ว่าสิมาใส่เบ็ดนั่นมามาเนาะแต่
ใจก่อน
นี่บ่
ว่าหาหาแต่มื้อวัน
กินแรง
ฮะฮะ
ไปหาซื้อเบ็ดก่อน
อืม
นี่บ่
อืมเด็ด
เพื่อนั่นเพื่อเพื่อโม่กับหอยนั่นแหละ
ซื้อเบ็ดยักไว้ยักไว้ยักไว้จักหน่อยจักหาปอมใส่
โอ้ยเบ็ดอย่าพาเว้านี่
แต่ว่าเหยื่อมันนั่น
นี่บ่
ขี้กระเดือนกลนอยู่พุ่นน่ะ
นี่บ่
เนาะ
เออ
เอาเป็นปุ้งเลยได้ขี่
พี่
กี่กระเด้ง
กระเดียน
กลนอยู่พุ่นเฮากลนอยู่พุ่น
กับกลมมันก็สร้างมาแล้วเนาะ
พี่
ตามมา
จังมือหนึ่งแม่นอยู่ให้เฮาเมื่อบ้านก็ก็ได้เพื่อได้ซื้อเบ็ดคักๆ
ไปจ่ายแต่เมื่อปานก็ได้ก็สิได้ใช้
ผมเอาเบ็ดมาจะบันดิ
แต่มันเจ้าบ่ได้แวะเมื่อร้านเบ็ดเด้เฮ็ดอะไรอ๋อ
เอาไปเมื่อบ้านซะก่อนกัน
น้องใหญ่นั่นเด้ร้านเบ็ดปลวกแดงก็มีเด้ล่ะเอาไปท่านนี่นี่
พวกเล่นก็มีน้องใหญ่ก็มี
ร้านปลวกแดงนั้นบ่ร้านโตเบ็ดตรงนั้นแต่ท่านไปเอาไปซื้อดาบ
เสียข่อยก็มีอยู่แม่เสียกัน
เออที่เราไปซื้ออวนนักป่าเนี่ยเนาะ
เสียกยักเบียดแม่
อื้อ
ของข่อยเอามาแต่นั่น
เจ้าบ่ต้องลงทุนไปฮอดบ้านเจ้าดอกเบ็ดอยู่นี่บ่อึด
บ้านก็มีอยู่เสียกยักเบียดข่อย เอารุ่นใดวะติเบอร์ใดวะติ
เดี๋ยวรุ่นไหนเบอร์ใด
เวียดยโสบ่วะติ
เออ
เม็ดดาบตาดาบ
นั่นน่ะเบ็ดตะดาบ
โอ้เบ็ดตาดาบเบ็ดพ่อใหญ่ดาบบ่
คือสิมาเนี่ย
เอาไปเฮ็ดเอาไปทักเอาสมพอเด็ก
เบ็ดพ่อใหญ่เบ็ดตาดาบ
เอาเบ็ดดาบ
โอ้ยตา
เอากาดาบ
ต้องเอาการนี้จังมันบ่
ตาดาบ อืม
เออ
บ่ดอกไปใส่อันนั้นมัน
ตาดาบ
เอากาดาบยกมัน
มันเป็นเบ็ดกล้องเบ็ดอัน
อันนี้ก็เบ็ดกองคือกัน
ตาดาบก็เป็นตาดาบตัวนี้
เบ็ดเเดี๋ยวการละครั้งบ่ก็มีคือกัน
แล้ว
เบ็ดยาถูนะ มันก็คัก
เบ็ดเบ็ดกากาดาบเรากับหมานเด้
มันแข็ง
เราเราใส่แต่กาดาบเด้
เจ้
อืม
โอ้
โอ้
เราใส่แต่กาดาบ
ว่าเราติดอ่ะ
เออเอาทำเราคือกันกาดาบเพื่อน
โอ้ยเจ็ดสิบแปดสิบ
เรามักใส่เบ็ดกาดาบ
มันก็คมติ
ซื้อเบ็ดอันนั้นเบ็ดแหล่ดีกว่าข้อยมักใส่
คมบ่
โอ้
แต่เบ็ดแหล่เบ็ดแหล่ดีกว่า
อืม
เบ็ดแหล่เป็นดำเฮาน่ะแข็งถ้าถือหักไปเลยเด้
โอ้ยเออ
เออ
ถ้าถือหักไปเลยเด้
มันบาลาได้เลยติ
ถ้าตัวมันใหญ่มันบ่ลาเด้บ่งอบ่บิดถือนี่หักไปเลย
ขาดไปเลย
เฮาเฮา
แต่ว่า
ถ้า
บ่ได้มา
ส่วนยากค่อยค่อยสิหัก
มันบ่อยู่
แต่มันบ่ค่อยมีไหมเบ็ดแหละ
มัน
ยากก็มันสิหัก
มีเฮามี
ยากแต่มันหัก
นอกจากโตใหญ่
มีเฮา
ตัว
อีหลี
เจ้า
ใหญ่ดี
ค่อยสิหัก
ไปถาม
เออ
เจ้าถามมีอยู่
นี่
มันมีเบิดล่ะเบ็ดหามึงเอาอยู่ปลวกแดงน่ะไปหาซื้อโลด
เออ
มืออยาก
เออต้อง
ซื้อไว้จักกองหนึ่งไว้
ดอกลูกปอกแดง
มันชุกแล้วตัวนี้
กองหนึ่งได้เป็นร้อยพุ่นน่ะ
ไปเป็นร้อยพุ่น เออเอาออกซะ
ไปออกเลยเขาซื้อกองเดียวแต่มันยากไว้
อืมไปเป็นร้อย
กะว่า
กองหนึ่งแปดสิบ
กะว่าจักหน่อยมีเวลาอีกจุดอีก
กองละจักบาทบุนี่
เด้ก่อนไก่เขาก็มาเป็นหยัง
โอ้ยหาสิขาดทุนปานนั้นก็ได้เด้ มื้ออยู่เขามีอยู่บ่
อ่าเบ็ดเบ็ดแร่มันมันสิบางๆน้อย
อืม
อืม
ๆมันอันนี้มันสิ
เลี้ยว
มันน้อยมันอันนั้นมันน้อยแข็ง
เรียวๆมันสิกินมันสิ มันสิเวลากินแล้วมันสิติดจึกดีมันติดจึกง่ายเบ็ดแร่น่ะ
เดี๋ยวเราเรา เราเก็บงาน
มันมันบางมันเลี้ยวก็สิมัก
เก็บงาน
ๆเก็บงานแล้วก่อน
เก็บงานสแลกอิหยังแล้วเบิดกลับขึ้นทางขึ้นหยังแล้วเราจั่งมากัน อยู่ดี
มันหอบเป่าสิแล้วแล้วเด้
แวะ แวะร้านอยู่ว่าร้านเบ็ดร้านหยังก็พอได้ฮะแวะ
เออ
มองกดเงินอีกในห้องน่ะ
นั่นน่ะคือบ่กดทีเดียวมันแล้วโลด
กดเงินกูเสียเงินเนี่ย
โอ้เฮากดน้อยแล้วมันยาละกดสามพัน
เออเขาในนั่นก็
กดเท่าไหร่ตัวกด
คือเก่าหั่นล่ะ
สองร้อย
สองร้อย
สามพัน
เอาออกเบิดรถเฮาเฮาบ่ได้จงได้มี
จงไว้ยัง
สิจ้องไว้เมียเด้อ
แสนหนึ่งก็ออกแสนหนึ่งได้เฮา
จงไว้บ่ดีดอกในบัญชี
ของเมียก็ไว้เมียแหล้วของเมียบ่ต้องกด กดให้ของเบิดโลด
กดอันนี้นั่น
อืม
ของเมียบ่ได้กดจักดี
กดกู บ่เคยกดจะ
นี่กดเขาเจ้าของนี่เนี่ยนะ
บ่เคยกดจะเทื่อบ่ติ
อ่าแปลว่ายัง
เอา
ของเมียก็บ่ได้กดจักเทื่อเด้เนี่ยนะ
โอ
แม่นมันเข้าสามหมื่นเนี่ย
้
ปวด
เฮาเอาออก
เออได้อีหลีนี่แหละ
เฮาเอาออกเมื่อกี้นี้
ใส่แต่เงินเจ้าของได้ส่งให้ลูกส่งหยังนะ
เท่าไหร่
ของเก็บไปต้องเก็บคนหนึง
ห้าพันส่งเมื่อบ้านเบิด
เออ
อันนี้ก็สิใส่
เออสั่ง
เบิก สามพันสี่พันน่ะนะแล้วก็ตอกเอาไว้จากพันหนึ่งเพื่อบ่ได้
ปูนบล็อก น้องโทรมาคุยกับเจ้าของช่าง
จะมาได้เก็บศพหยัง
ก็ดีแล้วมีแนวใด
ให้เขา
ธรรมดาเนาะ
แล้วบ่เช้าน่ะ ต้องสั่งล่วงหน้าเพราะว่าสิได้เท
แล้วเท่าไหร่เฮ้ย
เทเทเสา
จ้างละจ้างละ
ฮะสั่งแล้วเรียบร้อยแล้วเขาสั่งแล้วแล้วแล้วน้องโทรมาคุยกับช่างช่างว่าเช้าน่ะต้องสั่งล่วงหน้าเพราะว่าเราสิรอไว้
โอ้
ใช่มีหยัง
จ้างไปแล้วจ้างไปแล้ว
ทางเขา
ดงหลวงนะ
เดี๋ยวก็โป้ยเดี๋ยวได้
เออสั่งครบชุดเลยล่ะว่าไงแต่แล้วเราถามผู้ใดเป็นช่างเฮ็ด
ช่างมันเถอะว่าติ
เฮ็ดเองเขาบอกคนไปเฮ็ดเองว่ะ
เดี๋ยวตัวต้องแมงไม่ต้อง
บ่ต้อง
ไม่ว่าไปเบอร์มาถ้าแสดงกันนะ
รู้จักอยู่ติ
เอออันอันตะดัง
มีเสียงโด่งดัง
เออมันเถอะ
อันเลออิตาจะได้บ่
เออ
เอาวิละเขาว่าพุ่นละทางพังแดงดงหลวงทางพุ่นละไทโซ
แม่
เออ
ปาไปล้างเลย
พังแดงพุ่นละ
ล้าง
เมื่อล่างก็ได้ดอก
พังแดงพุ่นละ
เมื่อล่างก็ได้ดอก
ไทโซพังแดงพุ่นละ
นั่นน่ะน้ำแข็งนั่นน่ะตักเอาหันตักมาล่างนั่นสิข้านยางมันไกลโพด
ไม่ต้องแต่
มามาคอยพลังนี่
เออให้แต่ท่าน
มาไม่ต้อง
นี่นี่น้ำมันเป็นน้ำมันอยู่น้ำแข็งนี่
น้ำน้ำ
น้ำแข็งอะนะ
น้ำใส่
ตักออกมา
อ่า
ตักออกล่างเอ
มันหลาย
ไม่ต้องเดี๋ยว
า
มันหลาย
แต่งไม่ได้
เม็ดอะต้องบ่เราเกิดดังงานปานไหน
แกงก็หลายอยู่ตักออกล้าง
ใช่ละอันเป็น
เยอะละช่วยปริญญา
มันแค่การนาทีมันว่าต้นทุน
ทีแรกทีแรกเขาว่าสิสิจำได้เขาว่าถ้าจำเท่าใดโอ้ยบ่ต้องนะเว้าบ่บ่ต้อง
อันเดียวประจำก็ได้เก็บ
ของถึง
อันนั้นช่วยพวกอันกล้วยเป๊ะเต้
จ่ายพร้อมเลย อืมของถึงจ่ายเลย
อืม
แต่เราสิบอกว่า เดี๋ยวค่อยรอเช้าแล้วแล้วเฮ็ดแบบเช้าแล้วแล้วก็เดี๋ยวสิโทรบอกดอก ช่วงนั้นน่ะเราจด
ไม่
เรียบร้อยบัญชีเรียบร้อยแล้วช่วงนั้น
ไปแล้วก็นอนทำไมล่ะ
ถ้าแต่เศร้าทางเรารอแล้ว
ชาแยกขาตูดกัน
เอาไว้เอาไว้ในกระเป๋านิ้วโทรมาก็บ่มีนตายอยู่หมด
เอาแต่ท่านเจ้าย่ำเองบ่
โอ้คุณไปล้างมือก่อน
นี่น้ำแข็งนี่
นั่นนั่นน้ำแข็งอะไร
แม่เอาตักนี้นะหันน่ะ
เป็นยัง
มันเป็นน้ำเบิดเหรอ
ฮะ
กุ๊ก
เบอร์มึงมิดแล้ว
ไหนเนาะบาน
ว่ามันบอกยังไง
โอ้ย มีแต่กวดน้ำสมเนาะ
ฮะ
ไปหาเที่ยว
เอาออกขึ้นเหรอ
บอกเอานะนะโทรอันนั้นเถอะโทรหาเจ้ามัน มันเจ้าโม่เจ้าบ่รับเนี่ย
โอ้ยกูมาเกี่ยวมันหัว มันเอามีดเจาะมึงนี้แล้วรอบนึง มันบ่ขาด
บอกโทรลำหนึ่งนะโทรแล้วลำหนึ่ง
มันก็เจาะมึงไม่อีก ก็ว่าแก้วมันหัว คือว่าล่ะแก้วมันหัวกิน
รับ แต่อันโทรจะมึงหัวก็พิมพ์ชื่อแล้วก็โทรแต่เจ้า
โอ้ น้ำคกก็กินยังบ่เบิดอยู่เนาะ แน่นอน
อ่ะ
ได้ระเบิดระเบิดมันนี่ได้ระเบิดแล้ว
หืม